อยู่นี่ไง
อ่ะมาเปิดไลฟ์กันนะคะสำหรับไลฟ์แรกวันนี้ค่ะ ตอนนี้อยู่ในร้านนะคะ เสื้อผ้านางฟ้าอะไรนะ
ลาตรี
ราตรีขึ้นก่อนหรือเปล่า
ไม่นางฟ้าราตรี
นางฟ้าราตรีนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าเป็นโอกาสพิเศษค่ะที่จะมาประเดิมนะคะประเดิมในส่วนของไลฟ์สำหรับนะคะเพจของเราค่ะออนไลน์สไตล์สวนะคะสูงวัยก็ออนไลน์ได้ตอนนี้ใช้คำว่านิยามคำว่าสูงวัยออนไลน์ได้เนี่ยเราจะเอาจำนวนอายุเท่าไหร่ดี <laughs> จริงๆแล้วมันจะเป็นเรื่องการออนไลน์ basic นะคะก็คือว่าเริ่มต้นนะคะวิธีการออนไลน์ทำยังไงนะคะเพราะว่ายุคนี้นะคะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอะไรอะไรก็ต้องออนไลน์ออนไลน์และออนไลน์นะคะวันนี้นะคะ mentor เองค่ะก็เรียกว่า mentor จีจี้นะคะก็อยากจะเอาในเรื่องราวของนะคะจุดเริ่มต้นนะคะวิธีการที่หลายๆคนเข้าใจว่าการออนไลน์เนี่ยนะคะเป็นในรูปแบบไหนของแต่ละคนเอาวางไว้ก่อนนะคะใครที่เข้ามาชมแล้วนะคะหรือกำลังจะตามเข้ามาชมแล้วมีประสบการณ์ในการออนไลน์แล้วนั่นก็เป็นเรื่องที่สุดยอดแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดใครนะคะที่ยังมีข้อสงสัยมีความฉงนงงวยนะคะว่าเอ๊ะไอออนไลน์เนี่ยนะคะมันทำยังไงแล้วมันจะสร้างเม็ดเงินให้ยังไงมันมีทิศทางไปยังไงนี่แหละวันนี้นะคะ mentor จะมาให้คำตอบค่ะนะคะยังไงฝากกดไลค์นะคะฝากกดแชร์นะคะสร้างในเรื่องของการที่ ไปต่อยอดในเรื่องราวของความรู้นะคะขั้นพื้นฐานตรงนี้ให้กับเพื่อนเราให้กับพี่น้องเราค่ะเพราะว่ายังไงชีวิตนับจากนี้ไปคืองานออนไลน์ 100% ค่ะโอเค อ่ะก่อนจะไปพูดพร่ำทำเพลงนะคะสร้างความคลึกครื้นกับเสียงดนตรีหน่อย เรียนเชิญมาดามเข้ากล้องด้วยเลยนะคะ
ลงขึ้นมาดามด้วยเหรอ
มานั่งด้วยกันนะคะนั่งด้วยกันเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อันนี้น้องนัทเองค่ะ วันนี้น้องนัท
มาดามนัทค่ะอ่ะ
มาดามนัทใช่ไหม
ใช่มาดามนัทนะคะ
มาดาม
ใช่ ตอนนี้นะคะเป็นเจ้าของกิจการในเรื่องของเสื้อผ้า
ค่ะ เสื้อผ้า
ชื่อร้านฝากไว้เลยค่ะ
ร้านนางฟ้าราตรีค่ะ
นางฟ้าราตรีนะคะจริงๆแล้วเนี่ย ไลฟ์สดเพจเราได้เลย
ไลฟ์สด
เปิดอีกกล้องหนึ่งเลย
ในเพจ กดไลค์เลย
กดไลค์เลยค่ะก็เดี๋ยวจะให้นะคะมาดามเนี่ยเปิดไลฟ์ของเพจของมาดามด้วยเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างมัน connecting ทุกอย่างมันเป็นการเชื่อมนะคะเพราะว่าชีวิตคือพลังงานนะคะขับเคลื่อนเสร็จเรียบร้อยเชื่อมโยงนะคะต่อกันด้วย ในเรื่องของเครือข่ายในเรื่องของพลังงานตอนนี้เราใช้อะไรใช้ Wi-Fi 5G นะคะ อดีตเราใช้ 1G 2G 3G 4G 5G มันไม่ได้หยุดแค่นี้ค่ะมันกำลังก้าวไปอีกหลายๆ G นะคะดังนั้นไม่ว่าจะกี่ G ก็ตามนะคะเราบอกเลยว่าเราจึงต้องเรียนออนไลน์นะคะและใครอายุเท่าไหร่ก็ตาม ลบไปนะคะไม่มีพิกัดเพดานในการเรียนรู้ค่ะไม่ว่าใครจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเราจะอายุแค่เพียง15เท่านั้นเองค่ะ
15หรือว่า10ขวบก็ได้ใช่ไหม
15 10 ขวบเอาแล้วแต่เราที่เราจะสนุกได้เลยนะคะเพราะว่าชีวิตคือสีสัน colorful นะคะแต่เรื่องรู้เรื่องราวออนไลน์มันเป็นการรู้เรื่องราวที่นะคะเรากำลังเริ่มต้นไปสู่สภาวะของนะคะโลกยุคใหม่นะคะโลกยุคใหม่ที่นะคะไร้ขีดจำกัดในการออนไลน์ไลฟ์ยังคะสวัสดีค่ะ
ยังไม่มีใครเข้ามา
เจ้าของร้านนะคะในส่วนไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้สวัสดีค่ะอันนี้น้องนัทเอง
เจ้าของร้านนะคะแนะนำตัวเลยแต่ว่าที่แนะนำ
พี่จีแนะนำเลยดีกว่า
นะคะ mentor จีจี้ค่ะนะคะวันนี้ก็คือไลฟ์สองกล้องนะคะแล้วก็
เอาทำไมเราไม่เอาไปตั้งด้วยกันเลย
ใช่โอเคเอามาใส่ร่วมกันเลย
จะได้แบบ ใส่ได้ตั้ง3หน่วยนู่นแน่
อ่ะ โอ้โหข้อมูลนะคะ
แชร์ให้ละ
ข้อมูลนำมาเยอะมาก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 นะคะตอนนี้นะคะ
ของพี่จี้ทำไมดูมันแดงใช่
ไม่เป็นไร
แต่ของน้องนัททำไมมัน
สว่างดีเนาะกล้องคนละตัวกันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่านของพี่จี้
สไตล์สองกล้อง
อย่านั่งเบียดกันไปไงรักกันเวอร์แบบ
รักกันเวอร์วังนะคะก็อย่างที่บอกเนาะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะมาดามนัทนะคะก็มีในเรื่องราวของธุรกิจเสื้อผ้านะคะที่มีแบบเยอะแยะมากมายนะคะบอกเลยว่าเสื้อผ้าสวยๆนะคะยกมาเป็นตัวอย่างสักหน่อยค่ะที่อยาก present
เดี๋ยวว่าเป็นตัวอย่างเลยเอามาแบบไหนหน่อยซิอะไรยังไง่ซิ
นะคะ ใช นะคะยกมาตัวอย่างนะคะ
แล้วว่าตัวอย่างอยากประกวดนี่แบบงานประกวดเลยนะ
อ๋อนี่นะคะสำหรับนะคะท่านใดที่สนใจเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะในสไตล์แบบคลาสสิกราตรีนะคะหรือเป็นเสื้อผ้าในชุดทำงานนะคะ
ทำงานก็มีค่ะ
โกกูดเก๋ไก๋สไลเดอร์แบบไหนแบบไหนแบบไหนนะคะติดต่อกับทาง มาดามนัทได้เลยนะคะบอกเลยว่านะคะเสื้อผ้าราคาที่นะคะทุกคนจับต้องได้นะคะแต่ความหรูหราในระดับนะคะ
น่ารักราคาน่ารักเบา
high-end นะคะ high-end จริงๆนะคะบอกเลยว่าทั้งเนื้อผ้าทั้งในเรื่องของนะคะความละเอียดการตกแต่งนะคะสุดหรูหราอลังการเวอร์วังจริงๆนะคะ
ๆการตกแต่ง ค่ะ
ราคาค่ะบอกไปเลย
ราคาสุดนี้อยู่ที่160ค่ะ
โอ้โห โอ้ my god ไม่น่าเชื่อนะคะคุณฟังไม่ผิดค่ะตัวเลขอยู่ที่
160นะ
160 เท่านั้น
ฟังเป็น 1,000เลยนะเนี่ย
ลองนึกว่า 1,600 ไม่ใช่นะคะ160ค่ะท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นสุภาพบุรุษนะคะเห็นคุณน้อยกำลังชมอยู่ถ้าเกิดว่านะคะ
อ้าวน้อยสวัสดีค่ะ
ฝากนะคะท่าน สาวๆสวยๆนะซื้อไปฝากเป็นกำลังใจนะคะใส่ในแพ็กเกจหรูหรานะคะไม่มีใครรู้ว่าเราจ่ายแค่160
ใช่
บาทเท่านั้นนะคะ
ใช
นี่คือวิธีการเอาใจสุภาพสตรีนะคะ
่ ค่ะ
อีกรูปแบบหนึ่งนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะคะก็ที่ทำไลฟ์สดในเรื่องของร้านของมาดามนัทแล้วก็อีกกล้องหนึ่งนะคะเป็นการไลฟ์สดในเพจของนะคะ
ไหน ไป
เพจของการสอนออนไลน์สไตล์สวนะคะหมายความว่า
ทำไมมันไม่นี่เลยวะ
ใครที่ยังไม่เคยนะคะทำออนไลน์เลย แล้วอยากว่าเอ๊ะอยากลุกขึ้นมาทำออนไลน์ทำอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเราเอารายละเอียดมาเลยแล้วกันนะอ่ะดนตรีมาหน่อยเบาๆคลอได้เลยนะคะ
ตี
รู้สึกว่าอ๋อนี่คือพระพุทธเจ้ากับช้างนะคะอัญเชิญพระพุทธเจ้า
ของแกได้ไหม มันต้องคอนเน็กไง
กับนี่กันเป็นภาพสิริมงคลเลยแล้วกันเนาะ
เข้าอะไร
โอเค โอเค นั่งดีหรือยืนดีโอเคไม่เป็นไรนั่งได้อยู่แต่ว่าได้พระพุทธเจ้าภาพพระพุทธเจ้าด้วยคือเรื่องราวของการเริ่มนะคะเบสิกในเรื่องของการออนไลน์เนี่ยนะคะก็อย่างตอนนี้นะมาดามก็จะมีเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใน YouTube
คือ มันแน่นอนแหละนะคะมันเป็นเรื่องราวของการเริ่มต้นจากการเปิดเพจนะคะถ้าภาษาไทยก็ มันจะกลับหัวนิดนึงนะถ้าเป็นภาษาไทยนะคะก็จะเป็น ตัวเขาเรียกว่า
เพราะกูไม่เคยใช้ไอ้นี่เข้าใช้ YouTube เลย
ความพยายามนะคะในการที่จะสื่อสารต่อทุกคนนะคะ โอเคมีการเปิดเพจ <laughs> เขียนอย่างนี้ได้ด้วยนะคะโอเคนะพอเปิดเพจเรียบร้อยนั่นก็คืออะไรนะคะถ้าเราเปิดเพจนะคะมันก็คือร้านค้าหนึ่งที่แยกออกมาจากการที่เราจะใช้ Facebook Profile ส่วนตัวนะคะ
1010
Facebook Profile ส่วนตัวของเราเนี่ยเป็นเรื่องราวของการที่จะให้เพื่อนพ้องน้องพี่นะคะ บุรุษและสตรีมีโอกาสมาเป็นเพื่อนเรานะคะมาเป็นเพื่อนเราในส่วนของ
ขอเพลงก่อน
อะไรอะส่วนของการที่แบบว่าทักทายกัน say hi say hello แลกเปลี่ยนความคิดเห็นทัศนคติร่วมกันในส่วนของเพจในส่วนของ Facebook นะคะส่วนของเพจมันก็คือร้านค้าค่ะร้านค้าก็หมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเมื่อวานนี้นะคะเมนทอร์ก็มีโอกาสเข้าไปในเมืองส่วนของพัทยาโอ้โหร้านค้าตอนนี้นะคะถนนหนทางเนี่ยนะคะก็คือปิดเงียบอะนะคะที่ปิดเงียบเพราะอะไรเพราะว่านะคะธุรกิจเกิดการเปลี่ยนรูปเกิดการ
นี่เพลงอะไรเนี่ย
เกิดการเปลี่ยนรูปเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะดังนั้นโลกยุคใหม่มาคืออะไรเราต้องมีร้านค้าบนโลกออนไลน์นะคะนี่คือการที่จะต้องเปิดเพจนะคะและอย่างของมาดามเองนะคะก็เปิดเพจคือเปิดร้านค้าแล้วนะคะและประการที่2นะคะที่ตามมาก็คือมีเพจมีสินค้านะคะ ทีนี้มีเพจมีสินค้า มันก็คือว่ามีของแต่หน้าร้านเรายังไม่ได้จัด นี่คือประเด็นสำคัญที่เรามาคุยกันว่า เรากำลังสร้างทำเลหน้าร้านให้ตัวเราที่จะมีผู้รู้จักร้านอะไรด้วยการที่เราบริหารยังไงในส่วนของกลไกของเพจให้เกิดมีผู้ติดตาม อันนี้คือประเด็นสำคัญนะคะ จะมีผู้ติดตามยังไงข้อที่ 1 เชิญเพื่อนมาเป็นผู้นะคะสนับสนุนเพจเรานะคะ ถ้าเราทำข้อนี้ไปเรียบร้อยแล้ว และจำนวนเท่าไหร่ที่เรามีเพื่อนที่จะมานะคะเป็นนะคะเขาเรียกว่าเป็นลูกค้าหรือเป็นผู้ชมในเพจของเรานะคะ ถ้าเรายังมีน้อยนะคะ ถ้าเรายังมีน้อยในขั้นต่อไป เราก็ต้องทำในเรื่องราวของการที่ มีอะไรมีการจ่ายค่าโฆษณา ทำไมต้องจ่ายค่าโฆษณาก็เหมือนค่าเช่าไงคุณเลิกเช่าตึกแถวคุณเลิกเช่าพื้นที่ในห้างเพราะตอนนี้คุณไปเช่าพื้นที่ในห้างก็ไม่มีใครเดินห้างเพราะว่า29 จังหวัดในประเทศไทยเขาล็อกดาวน์นะคะห้างเฮิ่งไม่ได้ให้ช้อปปิ้งเข้าใจไหมคะดังนั้นนะคะเราจึงจำเป็นที่ต้องจ่ายค่านะคะยิง ad ค่าโฆษณาเพื่อที่จะให้ลูกค้าเข้ามาเป็นนะคะผู้ที่ตัวเลือกหรือเป็นผู้ที่มารู้จักหน้าร้านของเราอันนี้เขาเรียกชุมชนนะคะสถานที่ของเพจเราจะได้มีชุมชนจะได้มีผู้คนเข้ามาชมในเรื่องของเพจเราอันนี้คือข้อสำคัญนะคะ นี่คือธุรกิจเข้าใจไหมคะเพจมันคือธุรกิจดังนั้นธุรกิจมันต้องพูดด้วยเรื่องของการสร้างธุรกิจนะคะธุรกิจที่สร้างด้วยธุรกิจแน่นอนแหละมันก็ต้องมีการลงทุนนะคะอันนี้เราพูดตามตรงถ้าไม่อยากลงทุนคุณก็ต้องขยันโพสต์ขยันแชร์มีวิธีการที่จะสร้างนะคะในเรื่องราวของ ชุมชนนะคะให้คนในเพจรู้จักเรามากก็คือด้วยการที่ไป นะมีปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มธุรกิจต่างๆและกลุ่มบนโลกนะคะบนโลก Facebook ที่ใช้คำว่าเมนทอร์ใช้คำว่าบนโลก Facebook มันเหมือนประเทศประเทศหนึ่งนะคะที่มีกลุ่ม นะคะธุรกิจมีกลุ่มชุมนุมไม่ใช่ชุมนุมอะไรนะกลุ่มก้อนในเรื่องของความคิดเห็นกลุ่มก้อนของการความสนใจที่แบบเดียวๆกันแต่มีหลายแบบนะคะมีหลายกลุ่มมากเลยดังนั้นอีกอันหนึ่งที่เราไม่ต้องจ่ายเงินเลยนั่นก็คือเป็นวิธีการที่เราเอาตัวเราเองในเพจเนี้ยไปเป็นสมาชิกของกลุ่ม แต่ถ้านะคะเรานะคะไม่ถนัดเรื่องนี้เรื่องเดียวที่จะตอบโจทย์ทำให้หน้าร้านเรามีผู้คนได้คือยิง ad ค่ะยิง ad กับ Facebook ค่ะแล้ว Facebook นะคะสวัสดีค่ะนะคะ คุณนานามาแล้วนะ โอเค ทักทายกันนะคะ นี่คือเป็นเรื่องราวของความน่ารักของเพจนะคะ ที่เวลาจัดสดหรืออะไรต่างๆ ก็จะมีคำทักทายนะคะ มีคำในเรื่องของการกดไลค์การกดแชร์ อันนี้เป็นเรื่องของนะคะปฏิสัมพันธ์อีกด้านหนึ่งนะ แต่วันนี้นะคะในส่วนของเพจออนไลน์สไตล์สวมาไลฟ์แรกนะคะ แล้วก็เข้าในสถานที่นะคะของการที่กำลังทำธุรกิจจริงๆ สินค้ามีอยู่แล้ว เพจมีอยู่แล้ว เหลือในขั้นตอนที่จะเป็นบันไดก้าวต่อไปก็คือ จะทำยังไงให้เกิดเพจนะคะ มีความมีส่วนร่วมหรือเพจเป็นที่นะคะทำเลชุกชุมของผู้ที่สัญจรไปมานะคะ อันนี้คือขั้นตอนที่นะคะ ตัว mentor เองจะเป็นที่ปรึกษาให้กับมาดามอีกทีหนึ่งเพื่อให้นะคะร้านของนางฟ้าราตรีนะคะ เป็นร้านที่ได้รับความนิยมและก็มีผู้คนมาอุดหนุน เพราะสินค้าของร้านนางฟ้าราตรีบอกว่าราคาน่ารักมากๆนะคะอ่ะพอยิง ad ในเรื่องราวของการที่จะทำให้เพจมีผู้คนนะคะ เข้ามาชุกชุมเรียบร้อยแล้ว มันแน่นอนแหละนะคะ เราทำธุรกิจก็มีในเรื่องของการบริหารจัดการสต็อกนะคะพื้นที่ของ เขาเรียกว่าจัดเรียบเรียงแยกประเภทของสินค้านะคะและสต็อกสินค้าแล้วก็ติดป้ายกำกับ เหมือนกับว่าเวลาเราไลฟ์สดเสร็จเรียบร้อยนะคะในเรื่องราวของการที่ลูกค้าสนใจสินค้าตัวไหนนะคะ ก็นำเสนอไปเลยว่าอันนี้คือรหัสของสินค้าตัวอะไรนะคะ แล้วลูกค้าต้องการ F นะคะตัวไหนก็ใช้แค่รหัสสินค้า อันนี้เป็นเรื่องราวของนะคะวิธีการนะคะในระดับต่อไปเนาะอันนี้สามารถที่ใช้กล้องนี้ไปเอาไปเรื่องราวเกี่ยวกับถ่ายภาพสินค้าเลยได้
โอเค
ใช้กล้องนี้ ถ่ายสินค้าได้เลยนะ
ใช่
โอเค ก็คือเอาไปถ่ายสินค้าโชว์เลยโอเคเนาะ
ได้ได้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ่ายได้เลยใช่ไหมอ๋อ
<laughs> ถ่ายได้เลยนะคะ
โอเค
ก็ต่อได้เลย
อันนี้ก็ได้
ค่ะ ตอนนี้นะคะ กล้องโน้นนะคะกำลังถ่ายทอดเรื่องราวของการที่นะคะกำลังให้ดูเรื่องสินค้าและความตั้งใจนะคะที่อยากจะให้ลูกค้ามีสินค้านะคะหรือมีทางเลือกของการแต่งกายนะคะไม่ว่าจะไปงานนะคะงานเลี้ยงนะคะหรือเป็นเรื่องของการทำงานไลฟ์สไตล์นะคะในชีวิตประจำวันก็สามารถที่จะมีทางเลือกนะคะในเรื่องของการที่จะ เลือกสีสัน colorful ของเสื้อผ้าอะไรมากมายคือสินค้ามีเยอะแล้วนะคะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ขั้นต่อไปก็คือทำอย่างไรนะคะให้ร้านค้าและชุมชนของนะคะ เพจนางฟ้าราตรีน่ะนะคะสามารถเป็นที่รู้จักของลูกค้าทั่วประเทศได้นะคะไม่ใช่แค่เพียงเฉพาะลูกค้าในท้องถิ่นเท่านั้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้การ Delivery นะคะก็จะมี รูปแบบในการที่จะส่งถึงบ้านอย่างง่ายๆ สบายๆ เนาะ อ่ะ วันนี้นะคะ เอาเป็นโครงร่างคร่าวๆ นะคะ มาเพื่อที่จะแบบว่ามาทักทายกันด้วย แล้วก็มาแนะนำสาธยายนิดๆ หน่อยๆ นะคะ ในเรื่องราวของการที่เราจะก้าวต่อไปในเรื่องของการทำเพจธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะคะ แน่นอนนะคะ เมื่อสักครู่กล่าวถึงเรื่องของการขนส่งนะคะ เราต้องไปคัดเลือกนะคะ บริษัทไหนที่จะมีการขนส่ง 1 ราคาประหยัด 2 นะคะ คุณภาพดี 3 นะคะ มีความรับผิดชอบในเรื่องของการไม่ดองสต็อกนะคะ การส่งของให้กับลูกค้าตรงต่อเวลา อันนี้คือประเด็นสำคัญมากนะคะ และอีกสำคัญอีกอันหนึ่งนะคะ วิธีการจัดการหลังบ้านเพจค่ะนะคะ หลังบ้านเพจ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการตอบแชทนะคะ การทำงานของแอดมินนะคะ ที่จะมีในเรื่องของการนะคะ ปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า เวลาลูกค้านะคะ ต้องการซื้อสินค้า หรือนะคะ จะแจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการส่งของ ก็จำเป็นที่ต้องมีจุดนี้เนาะ แล้วนะคะ การในเรื่องราวของการลงภาพสินค้านะคะ ลงภาพสินค้ายิงแอดนะคะ ยังไงนะคะ ให้ปัง ให้ได้รับความน่าสนใจ เดี๋ยวจะมีในไลฟ์ต่อไป เดี๋ยวเมนทอร์จะเอามาให้นะคะ แต่มาในวันนี้นะคะ ก็จะมีนะคะ มีในเรื่องราวประเด็นสำคัญนะคะ ที่อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานออนไลน์ มันเป็นมากกว่าที่เราจะเล่นๆ สนุกๆ นะคะ แต่ว่ามันสามารถที่จะสร้างเม็ดเงินได้ ถ้าเรามีแพลตฟอร์ม และเรามีความเข้าใจตั้งแต่เบื้องต้นว่านะคะ การเปิดเพจมันเป็นร้านค้า และถ้าเกิดเป็นร้านค้าแล้วเราจะทำธุรกิจรันยังไง อันนี้นะคะ รายละเอียดจะตามมา วันนี้นะคะ หวังเป็นยิ่งว่านะคะ การทักทายของกันนะคะ แล้วก็กับสถานที่นะคะ เรียลลิตี้ของนะคะ ร้านนะคะ มาดามนัทนะคะ สำหรับเพจนางฟ้าราตรีก็นะคะ น่าจะเป็นเรื่องราวที่เป็นฤกษ์งามยามดีสำหรับพวกเราในนะคะ กลุ่มเพจออนไลน์สไตล์ สว สูงวัยก็ออนไลน์ได้จ้านะคะ ถอดนะคะ อายุเก็บไว้ที่บ้านค่ะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะ คุณกับจี้นะคะ เมนทอร์ อายุเพียง 20 เท่านั้นค่ะ ลากันไปก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้า แล้วจะมีนะคะ เรื่องเอกสาร มีขั้นตอนการทำงานเพื่อให้ทุกคนนะคะ ออนไลน์อย่างมีความสุขได้ทั้งเงิน และก็ได้ในเรื่องราวนะคะ ชีวิตที่มีคุณภาพในอันดับต่อไปในครั้งต่อไปค่ะ ลากันไปก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ